สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 27 เมษายน 2568 นะคะ หลังจากที่แม่เพ็ญได้นำเสนอแนวทางเนาะ ฮานอยรวมแม่นๆ ของสี่เซียนให้กับ FC ทางช่องไปแล้วนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะพา FC ทางช่องมาตามเอาแนวทางเนาะ ทั้งฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยก หรือว่าจะมาสรุปนำกันนะคะ ของแต่ละสำนักอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวจบนะคะ เบิ่งให้จบได้ครบทุกสำนักนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบของอาจารย์ใดของสำนักใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจเนาะ ทุกๆ เซียนทุกๆ อาจารย์ด้วย ส่วนสำหรับเนาะคนที่แบ่งปันน้ำใจให้แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่แบ่งปันน้ำใจให้กับทุกท่านเนาะ ขอให้โชคๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ ตลอดไปเด้อจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อน แล้วค่อยเข้าไปเอาตัวเลขแนวทางของมื้อนี้กันต่อเนาะ กลับมาเบิ่งผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ บนออก 800 ล่างออก 29 ส่วนฮานอยปกติบนออก 497 ล่างออก 20 และฮานอย VIP บนออก 941 แล้วก็ล่างออก 21 นั่นเองค่ะ เฮามาเบิ่งของแม่ลิ้วพารวย ส่วนของแม่ลิ้วพารวยเมื่อวานนี้วิ่งรูด 7 กับ 8 มาที่ 7 นะคะ จับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยเนาะ ให้มา 79 เลขออก 97 บนของฮานอยปกตินะคะ ส่วนของพ่อเกลี้ยงนะคะ ของพ่อเกลี้ยง ตัววิ่งตัวรูดบ่มาจักตัวนะคะ แต่ว่าชุดรอง จับคู่ชุดรองเข้าเนาะค่ะ เข้าที่ 29 ตรงๆ ล่างของนอยพิเศษ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดเมื่อวานนี้ให้มา 8 กับ 9 หลุดนะคะ บ่เข้า วิ่งรูดมาอยู่เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า วิ่งรูดมาที่ 9 2 ฮานอยมาเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้หลุดนะคะ บ่เข้า จาก 9 VIP ไปออกพิเศษกับปกติเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเขาฝากมาและตาปากน้ำโพก็กับสุดใจพารวย แม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้เนาะ ลงคลิปให้อยู่ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้เขียนไว้นะคะ เอาขึ้นหน้าจอให้เนาะ เฮาก็มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 27 กันเลย เอาฮานอยแยกกันก่อนเนาะ สำหรับฮานอยแยกวันที่ 27 เมษายน 2568 ของเขาฝากมา วันนี้นอยพิเศษให้รูดที่ 8 กับ 9 จับคู่มี 80 81 90 91 ชุด 3 ตัวบนให้มา 891 แล้วก็ 980 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 4 กับ 5 จับคู่ที่ 44 45 54 55 ชุด 3 ตัวบน 455 และ 544 ส่วนฮานอย VIP นั้นให้รูดที่ 5 กับ 6 จับคู่ 52 53 62 63 เนาะ ชุด 3 ตัวบนมี 563 แล้วก็ 652 ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยแยกของเขาฝากมานะคะ เดี๋ยวเราแคปหน้าจอพร้อมของตาปากน้ำโพอีกเทื่อนึงเนาะ เข้ามาเอาฮานอยแยกของเขา ของอันตาปากน้ำโพวันนี้ ตาให้นอยพิเศษรูด 6 กับ 9 จับคู่ 69 62 99 92 ชุด 3 ตัวบนมี 969 แล้วก็ 692 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 4 กับ 7 จับคู่ที่ 43 46 73 76 ชุด 3 ตัวบนมี 476 แล้วก็ 743 ส่วนฮานอย VIP นั้นให้รูดที่ 2 กับ 5 จับคู่ 24 27 54 57 ชุด 3 ตัวบนมี 257 แล้วก็ 524 นะคะ ได้ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพแล้วก็เขาฝากมา FC ทั้งช่องแคปหน้าจอก่อนนะคะ เอาแคปหน้าจอก่อนค่ะ แล้วค่อยไปต่อของอาจารย์อื่นๆ สำนักอื่นๆ เนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะคะ FC เฮาตั้งใจจะตามของอาจารย์ใดกะชอบจะหลุดนะคะ ช่วงบ่มีดวง ถ้าว่าช่วงมีดวงหยิบของอาจารย์ใดอาจารย์หนึ่งมาซื้อมันก็ถืกเนาะค่ะ แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อนะคะ มาต่อที่ของพ่อหมอดูเลขเด็ด ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้นะคะ วิ่งรูดให้มา 7 กับ 8 บนล่าง จับคู่ให้ 73 74 75 83 84 85 นะคะ เบอร์โทรอยู่ที่ใต้ตัวเลขเลยเด้อค่ะ ส่วนเมื่อวานของพ่อวิ่งรูดมาหนึ่งตัวนะคะ มาที่ 9 สองฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้า มื้อนี้ให้วิ่งรูด 7 กับ 8 บนล่าง จับคู่ 75 74 73 85 84 แล้วก็ 83 นะคะ ได้ของพ่อหมอดูเลขเด็ดแล้ว เฮามาต่อที่ของอาจารย์ไสว วันนี้อาจารย์ไสวเฮ็ดเป็นฮานอยแยกมาให้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นฮานอยแยกเลย นอยพิเศษวิ่ง 3 กับ 2 จับคู่มี 30 35 36 21 23 26 แล้วก็ฮานอยปกติให้ 2 ให้รูดที่ 2 กับ 1 เนาะ วิ่งที่ 2 กับ 1 จับคู่ 20 21 26 แล้วก็ 10 13 และ 16 ส่วนฮานอย VIP อาจารย์ไสวให้วิ่ง 8 เม็ดเดียว จับคู่ 80 82 83 84 86 แล้วก็ 81 นะคะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะ หลุดนะคะ จากฮานอย VIP ไปขึ้นฮานอยปกติกับฮานอยพิเศษเนาะ ตัววิ่งตัวรูด ส่วนวันนี้ อาจารย์ก็ยังให้มาเป็นฮานอยแยกคือเก่าเนาะ นอยพิเศษวิ่ง 3 กับ 2 จับคู่มี 30 35 36 21 23 แล้วก็ 26 ส่วนฮานอยปกติให้วิ่ง 2 กับ 1 จับคู่ 20 21 26 แล้วก็ 10 13 16 ฮานอย VIP ให้วิ่ง 8 เม็ดเดียว จับคู่ 80 82 แล้วก็ 83 84 86 81 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ ของหมอดูเลขเด็ดและอาจารย์ไสวนะคะ อยู่ในเมืองมีแต่เสียงรถเสียงเครื่องยนต์นะคะ FC จ้า เสียงดังเลยเด้อเนาะ บ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ ไปต่อนะคะ อยู่บ้านเฮาได้ยินแต่เสียงไก่ขัน <laughs> เป็นอะไรคำแพง ไอออกๆ อยู่นี่แหละ
มันไม่สบาย
คำแพงไม่สบาย มาเอาฮานอยรวมของตาปากน้ำโพกันต่อเลย สำหรับฮานอยรวมตาวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 4 กับ 7 จับคู่ 24 34 54 64 72 73 75 และ 76 นะคะ เมื่อวานนี้ฮานอยรวมตาบ่ได้ลงให้เนาะ
แม่เขาเห็นบาบาชี
ลงให้อยู่แต่ว่าบ่ได้
แม่เขาเห็นบาบาชีนู่นนู่น
เขียน โอเค โอเค
สีขาว สีขาว
โอ้ สีขาวก็สีขาว อย่าเว้าหลาย สวนกับแม่เว้าอยู่ เว้าเป็นว่าซั่น ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 7 จับคู่ให้มี 24 34 54 และ 64 72 73 75 และ 76 นะคะ อ่ะ เข้ามาเอาของพ่อเกรียงกันต่อ ส่วนของพ่อเกรียงวันนี้วิ่งรูดเด่นมาที่ 0 1 3 ชุดเน้น 2 ตัวมี 20 21 30 31 38 48 ชุดรองมี 58 68 และ 49 นะคะ เมื่อวานค่ะของพ่อเกลียงวิ่งลูดบอมาจากตัวนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่เข้าชุดรองเนาะมาที่29ตรงๆล่างของนอยพิเศษ1ฮานอย วันนี้พ่อให้มาเด่นวิ่งลูด012 013เนาะจับคู่ชุดนี้ก็จะมี20 21 30 31 38 48แล้วก็ชุดรอง58 68 49ค่ะ นะแคปหน้าจอเด้อจ้ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางของพ่อเกลียงแล้วก็ ของ ตาปากน้ำโพเนาะยังอีก2สำนักนะคะแคปหน้าจอก่อนค่ะ ไปต่อค่ะ FC มาเอาของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งลูดให้มา7เม็ดเดียวเมื่อวานนี้แม่เพนเขียนผิดนะคะพิมพ์ผิด ที่แรกว่าจะพิมพ์9นั่นแหละลงมือไปโดน8ก็เลยบ่ได้เบิ่งนะคะ ก็เลยเป็น8เนาะวิ่ง9 9มา2ฮานอยนะคะเมื่อวานนี้ของสุดใจพารวย แต่ว่าเมื่อวานนี้จับคู่บ่เข้าเนาะมื้อนี้ให้มาวิ่งลูด7เม็ดเดียวจับคู่ให้74 75 76 94 95และ96นะคะ วิ่งลูด7เม็ดเดียวบนล่างเนาะ3ฮานอยจับคู่มี74 75 76 94 95และ96ค่ะ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดมาปิดคลิปด้วยของแม่ลิ้ววันนี้แม่ลิ้วมีชุด3ตัวบนมาฝากด้วยเนาะ แม่ให้วิ่งลูดบนล่างมา3กับ5เนาะจับคู่ชุด3ตัวมี3คู่ก็คือ038 523 947ชุดเน้น2ตัวมี53 38 23 50 47ชุดรองมี03 62 64และ54นะคะ ส่วนเมื่อวานของแม่วิ่งลูดมา1ตัวจับคู่เข้าชุดเน้น1ฮานอยเนาะ ก็ให้มา79เลขออก97บนของนอยปกติ1ฮานอยส่วนวันนี้แม่ให้วิ่งลูดบนล่างมา3กับ5ชุด3ตัวบนมี038 523แล้วก็947เนาะชุด3ตัวบนมี3คู่ ชุดเน้น2ตัวก็จะมี53 38 23 50 47แล้วก็ชุดรองมี03 62 64และ54นะคะ คลิปนี้ก็ได้ครบจบเนาะมีหลายๆคนถามขอแนวทางแอดอ้อยพารวยเนาะเดี๋ยวแม่เพ่นจะถามเพื่อนให้ว่าช่วงนี้เพื่อนว่างหรือยังนะคะเดี๋ยวแม่เพ่นจะขอเพื่อนไปนะคะ FC เนาะ ตัวเลขทุกตัวที่ทุกเซียนทุกอาจารย์ให้มาก็มีเข้ามีหลุดเนาะถ้าเขาจะซื้อตัวเลขเขาจะซื้อเขาต้องซื้อบนกันล่างซื้อล่างกันบนแล้วก็กลับด้วยนะคะ FC มันจะถือตรงเนาะ ค่ะถ้าว่าจะไปซื้อตรงๆอย่างเดียวนะมันก็เป็นไปบ่ได้นะคะ FC จะให้ FC ทั้งช่องพิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อคือแม่เพ่นบอกตลอดเนาะ ถ้าเป็นแม่เพ็ญซื้อนะ แม่เพ็ญจะซื้อบนกันล่าง ซื้อล่างกันบน แล้วก็ซื้อทุกตัวต้องกลับด้วยเนาะค่ะ แม่เพ็ญจะเป็นคนแบบนั้น ถ้าจะซื้อตัวตรงบ่กลับนี่เป็นไปบ่ได้แม่เพ็ญเนาะ มันเสี่ยงนะคะ FC บัตรออกมามันออกตัวกลับ เฮาเสียดายแฮง
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อ่ะ
ไม่ใช่
เออ
มาหาพี่
ค่ะ ไปหาพี่ นี่ค่ะ เนาะ อ่ะ อย่าดราม่าเนาะค่ะว่า ของอาจารย์นั่นเข้าแน่บ่เข้าแน่ ออกตัวกลับแน่บ่ตัวกลับแน่ บ่ตรงบ่ถืกกะเป็นไปบ่ได้เด้อค่ะ FC ต้องพิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อนะคะ ถ้าเราจะตัดสินใจลงทุนแล้วเราต้องกลับทุกตัวแล้วก็ซื้อบนซื้อล่างด้วยเนาะ ส่วนคลิปนี้แม่เพ็ญก็ฝากร้านตำไทยตำลาวนะคะ ร้านตำไทยตำลาวแซ่บๆ นัวๆ ส่งถึงที่ถึงใจ 24 ชั่วโมงนะคะ ผู้ใดอยากสนใจก็เข้าไปสั่งจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้แม่เพ็ญขอให้ทั้งผู้ให้และผู้รับสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อจ้ะ เนาะ อ่ะ เฮงเฮงปังปังยกช่องค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ